ครับ ชาวเลครับเหลืองนีออนครับ อืมจำเลยจำ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนแล้ว กินเลยครับ ก่อนที่เราก่อนเราจะมาจับอ่ะเราจะรู้ได้ง่ายครับ ครับตัวนี้เก็บสองครั้งไม่ทุกคนดูโอ้โห โอ้โห โอ้ย เจอสีที่สองโดนเลยเห็นไหมคน เป็นไงครับโยชาวเลนะครับนี่ผลงานโยชาวเล นี่ สวยๆเลย
สวัสดีครับพี่ๆสายตกหมึกและตกปลาทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมในช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ครับ วันนี้ก็ได้โยตัวใหม่มาครับนี่เป็นโยของค่าย ชาวเลครับนี่ชาวเล ก็เพิ่งได้มาเลย ก็ยังไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว วันนี้ก็จะไปทำคลิปตกเลยครับ ก็อาจจะไปทำ คลิปตกหมึกสั้นๆครับ ไม่ได้ยาวอะไรมากมายครับ เพราะว่าวันนี้ เวลาไม่ค่อยสะดวกครับ แต่ก็จะไปทำให้พี่ๆนานาได้ดูนะครับว่า โยของค่ายชาวเลนะครับ ใช้ดีหรือเปล่าครับ ตีได้ไกลหรือเปล่า อาการจมจมแบบไหนครับ จะจมแบบนี้หรือจะจมแบบนี้ครับ นี่ เรามาดูนี่ วันนี้ผมก็จะเอาสีเหลืองไปใช้ครับหนึ่งตัว แล้วก็สีส้มไปใช้อีกหนึ่งตัวครับนี่ แล้วก็ สีเขียวครับ สามสีนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปลองดูครับว่า หมึกมันจะจับไหม ยังไงก็เดี๋ยวไปชมตอนที่ผมไปถึงที่หมายเลยแล้วกัน
มาครับตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายแล้วครับนี่ ผมจะลองเทสสีนี้ก่อนเลยครับ สี เหลืองนีออนแล้วกัน วันนี้ก็ เอาออกมาอีกสองสีครับนี่ สีออกแดงแล้วสีเขียวครับ แต่เราจะมาลองดูด้วยครับว่า เวลาเราตีนะครับ ตีออกไปนะครับมันจะพุ่งดีไหมครับ โอ้นี่แค่แบบเหยาะๆนะ ถือว่าพุ่งดีอยู่นะครับ วันนี้ผมก็จะไม่ได้มาเน้น ได้ตัวสักเท่าไหร่นะครับจะผมวันนี้ผมก็จะมาแบบเขาเรียกอะไรอะ ทำคลิปเทสแล้วกันเนาะ น้ำก็สวยด้วยวันนี้ โยที่ผมใช้ตกตอนนี้ก็เป็นโยของค่ายชาวเลนะครับเบอร์ สองจุดศูนย์ ครับผม อืม ใช้ได้ครับถือว่าการตีนี้ก็ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะลอง หวดหน่อยครับ ว่ามันจะพุ่งสักแค่ไหนครับ โอ้ ก็เรื่องทำระยะก็ ตอบได้เลยครับว่าโยชาวเลนี่ก็ ทำระยะได้ดีครับผม โย น่าจะมีขนาด สองจุดศูนย์ นี่น่าจะมี น้ำหนักอยู่ประมาณ แปดหรือ เก้ากรัมครับประมาณนั้นครับ เวลาตอนจมนี่ก็ชบาจะ ไม่เรียบกับพื้นแบบนี้ครับชบามันจะ ตั้งขึ้นครับ ก็ ถือว่าดีครับผม แล้วเหมาะกับการที่เป็นแนวหน้ามากเลยครับของโยชาวเลครับเพราะว่า ราคาไม่แพงครับราคาถูกครับจับต้องได้ครับ อ่าราคาก็ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าครับประมาณนี้ครับเฮ้ยอะไร เหมือนหมึกจับทุกคน นี่เฮ้ยนั่นไงหมึกตามมาจับ โห วันนี้กะว่าไม่ได้มาเน้นตัวเนี่ยทุกคน มันเน้นแบบคล้ายๆเหมือนเขาเรียกอะไร ฟิลดูเฉยๆครับ หูมาจับสองทีหลุดได้ไงเนี่ยโอ้โหหมึกจับระแวงครับ ป่ะป่ะ หวดไหมครับอย่างเงี้ย บรรยากาศวันนี้ก็ น้ำนิ่งครับลมเบาครับ น้ำขึ้นเต็มฝั่งดีครับ มาดูสิครับว่าหมึกหอมแถวนี้ จะชอบโยสีนี้ไหมครับ <laughs> นี่ไงทุกคนเห็นไหม ดู โอ้ ตกหมึกสั่งได้ครับ <laughs> ดู จับเลยโอ้ยนี่เป็นไง ตัวไม่ใหญ่ด้วยนะ นี่ จับชาวเลครับ สองจุดศูนย์ ครับสี เรียกว่าเหลืองนีออนแล้วกันมันไม่ออกเขียวหรือจะเรียกเขียวนีออนดี ผมเรียกเหลืองดีกว่า นี่เหลืองนีออนลายเสือครับนี่ ชาวเลครับผมฝากไว้ด้วยนะ นะ ผมขอถ่ายรูปหน่อย โอเคครับ โดนทุกคนโดน อื้อหือกอดอะตัวเนี้ย มีไซส์ด้วยนะนี่โอ้โห กอดมาเลย นี่ครับ ชาวเลครับเหลืองนีออนครับ โอ้โหดูดิ กอดมาเลยอะทุกคน เห็นไหม อืมดู ไซส์ สามนิ้วได้ครับ จำเลยจำ อ่า โอเคครับตัวนี้เก็บได้ไป เราไปลุยหาต่อเลยดีกว่า เผื่อจะเจอไซส์แบบนี้อีกครับ อืม ทำสายให้ตึงครับ แล้วปล่อยตกครับ แล้วค่อยเจอครับนี่ เจอหนึ่งหรือสองครั้งก็ได้นะครับ โอ้โดนเลยเห็นไหมทุกคนดูโอ้โห โอ้โห โอ้ยหมานว่ะโอ้โห เจอทีที่สองโดนเลยเห็นไหมทุกคน โอ้ เป็นไงครับโยชาวเลนะครับนี่ผลงานโยชาวเลโอ้ สายสวยอีกแล้วเห็นไหม นี่ สายสวยเลย ไปไป ลุยต่อครับหาต่อ อือหือ พ่นพ่นพ่นหมึก เดี๋ยวจบไม้นี้นี่เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนสีดูบ้างครับ ลองใช้สีอื่นดูบ้างครับ สีนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนี่สำหรับน้ำที่แบบ เขาเรียกอะไร ไม่ได้ใส่จนเกินไปครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็เปลี่ยนแล้ว มาใช้ออกสี แดงๆครับ เขาเรียกว่าสีอะไรดีอะ แดงๆแสดๆส้มๆแล้วกันครับนี่ ของชาวเลครับนี่เบอร์ สองจุดศูนย์ หมดไปแล้ว ทำสายให้ตึงก่อนครับ ปึ๊บนี่ แล้วเราค่อยเจิกหนึ่งสองอย่างนี้ก็ได้ครับการตกชายฝั่งครับตกไม่ยากครับ ถ้ามีตัวก็กินเลยครับ ก่อนที่เราก่อนเราจะเจิกเราก็ กอสายให้ตึงก่อนครับ เวลากอสายให้ตึงนะครับเราคือ เวลาหมึกมาจับอ่ะเราจะรู้ได้ง่ายครับ นี่ครับ โอ้โหโอ้โห โดนหมึกอะไรวะเนี่ย โอ้โหหมูโอ้โหแรงมันดีจริงๆตัวนี้ทุกคน แรงดีครับแรงดี คิดว่าน่าจะมีไซส์ครับตัวนี้ โอ้ยมีไซส์เลยอ่ะทุกคน นี่โอ้ยชาวเลครับชาวเล ปึ๊บ นี่โหมีไซส์เลยเห็นไหม มีไซส์เลยทุกคน เป็นไง ชาวเลสีแสดๆ <laughs> สีอะไรเดีย สีแดงแล้วกัน เนาะโหมีไซส์เลย จำเลยตัวเนี้ย จำไหม โอ้ นี่วันนี้ test สองสีครับ สีนี้ก็จับครับทุกคน อืมต้องถ่ายรูปก่อนเลย แชะ นี่เป็นไง ดูครับ จับนี่คือจับเต็มชบาเลยนะ เห็นไหม โห จับไม่ระแวงเลยอะ ตับเขาเลย ไป เดี๋ยวเราตกต่อเลยครับเก็บก่อนเก็บก่อน แดดก็เริ่มออกอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวผมก็อาจจะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่ได้ว่ายาวอะไรมากมายครับผม หรืออาจจะ ตัดคลิปออกมาเป็นคลิปยาวก็ยังไม่รู้นะครับแต่ก็ มาตกแป๊บเดียวครับ โอ้นี่ทุกคนดูดิ โอ้โห งัดลอยมาเลย จับแบบจับเลยอ่ะ โอ้ย แจ๋วครับแจ๋วครับ นี่โยชาวเลครับผม อีกหนึ่งแต้มครับนี่ไป เอาไปเก็บ อืมคนอีกแล้ว เออ จับโหดจริงๆครับสีนี้ เดี๋ยวถ้ายังมีเวลาเดี๋ยวผมก็จะลอง เทสอีกสีนะครับ วันนี้ผมวันนี้ผมพกมาอยู่สามสีครับก็จะมีสีเขียวด้วย เดี๋ยวเอาไม้นี้ขึ้นก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีเขียวครับผม ไป เปลี่ยนสีดูบ้างครับ วันนี้จะเทสให้ครบ ทุกสีเลยครับที่เอามาครับวันนี้ นี่ก็จะเป็นสีเขียวลายเสือเหมือนเดิมครับผม นี่จะเป็นเขียวเข้ม นี่ ส่วนตัวผมชอบนะสีนี้ มันใช้ได้ทุกสภาพน้ำครับไม่ว่าจะเป็นน้ำขุ่นหรือว่าน้ำใสครับ ไปลองสังเกตคลิป ที่ผมลงดูดิครับส่วนใหญ่ผมจะใช้ เป็นสีเขียวครับ บางทีไม่รู้จะใช้สีอะไรตกก่อนผมเอาสีเขียวหวดก่อนเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูครับผมว่าสีเขียวของค่ายชาวเลครับ จะทำผลงานได้ดีหรือเปล่านะครับ นี่ โอ้แดดก็เริ่มออกแล้ว โอ้โหนี่โดนเลยทุกคนโดนโดน โดนโดน ลงไม้แรกเองสีเขียว อึ๊บนี่ ชาวเลสีเขียวครับผมนี่ เก็บเก็บ โดยรวมการเทสวันนี้ถือว่าโยชาวเล ทำออกมาได้ดีครับผม ไม่ว่าจะเป็นการการจมแล้วก็น้ำหนักของ เหยื่อครับ น้ำหนักของเหยื่อก็ ถือว่าทำออกมาค่อนข้างได้ค่อนข้างดีครับเฮ้ย โอ้โหลงไปเอาเลย หลุดหลุดหลุด สีสันก็ ของชาวเลก็ทำออกมาได้สีสดดีครับผมสีสดแปลกตาดีครับ มีลวดลายก็เป็นลวดลายเสือครับผม สำหรับ พี่ๆนะนะที่อยากจะหาลองใช้ก็ ก็ ลองดูครับผมตามพวกร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปครับผม มีแน่นอนครับไม่งั้นก็เป็น Shopee Lazada ครับ ราคาไม่แพงด้วยครับ ตัวละเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าบาทครับประมาณนี้นะครับเรื่องราคานี่ผมก็ไม่ค่อยแม่นนะ พี่ๆนะๆลองไปศึกษาหาข้อมูลดูครับ ส่วนตัวนี้ผมคิดว่า ก็ทำผลงานออกมาได้ดีครับขนาด เพิ่งใช้นะครับเนี่ยเพิ่งเพิ่งเทสนี่ก็ ออกมาตกได้ไม่ถึง ครึ่งชั่วโมงเลยมั้งครับ ก็ได้ตัวแล้วครับ ตัวใหญ่ก็ได้ครับตัวเล็กก็ได้ครับ ใช้ฝั่งอย่างขนาดนี้ครับผม ลงเรือจะขนาดไหนครับ ใช่ไหม แต่ถ้านะนะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ติดตามให้กับช่องตกหมึกหาเพื่อนโมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว จบไม้นี้ผมเองก็คงจะต้อง ขอตัว กลับแล้วครับถามว่าอยากตกต่อไหมก็อยากตกครับแต่ว่า มีภารกิจที่ต้องไปทำต่อครับผม เดี๋ยวไว้เราไป พบกันใหม่ในคลิปคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ได้ ขอตัวแล้วครับผม ไปก่อนกลับครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมผลงานก่อน มาครับทุกคนนี่ ผลงานตกหมึกวันนี้ครับผม น่าจะร่วมประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับผมพอดีวันนี้ มีธุระต่อครับผมโอ้อยากตกก็อยากนะครับ หมึกกำลังกินดีเลยนี่อ่ะเรามาพูดถึงโยดีกว่า นี่ครับ ถือว่าโอเคครับผมกับโยชาวเลครับผมนี่ที่ผมเทสวันนี้ครับผม สามสีจับสามสีเลยวันนี้ เป็นไงแจ๋วเนาะ ถ้าพี่ๆนะนะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ถูกใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆนะนะท่านไหนที่ยังไม่ได้มากดติดตามก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องตกหมึกหาเพื่อนโมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ผมคงจะต้องไปแล้วครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปคลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย